สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวเซโนอาร์ติส มื้อนี้เตยกับตู่สิพามา
เก็บมักสลี
สวนมักสลีเฮา <laughs> สวนมักสลีบ่ใหญ่ปานใดเนาะปลูกไว้จักเดือนแล้วตู่
สองมั้ง
สองหรือสามเดือนนี่แหละ
สอง
ไปพาไปเก็บกันเลย อุ้ยหลายอยู่ได้มักสลีนะ
อืม มีแต่บด
ปลอดสารพิษ
อ่ะ แกะเลยบ่อุ้ย
เอาแกะกาบมันออกทิมก่อน บ่เอากาบมันมันหก กาบมันทิม แก่แล้วบ่นี่ โอเคนะ แก่แล้ว เอารถตัวนั้นแหละเอารถนะเออ
เก็บเอาเลยนะมันเหลือแก่แล้ว อืม ไม่ได้ แม่เก็บมาแล้ว
เราก็สิบ่เอาหลายปานใดเนาะมื้อนี้เพราะว่าอีแม่เก็บไปก่อนแล้วก็สิเอาประมาณจักครึ่งกระตาก็พอละ
เอาไว้เฮ็ดแนวอ่ะ
เออเอาไว้เด้อตัวเฮ็ดแนวค่ะ อันนี้ก็สิเป็นสวนมักโม่เฮาเนาะ หากะปลูกไปและยังบ่ทันได้ออกเงาะซ้ำ
ลืมชิมให้เบิ่ง ชิมให้เบิ่งได้บัดนี้
เป็นได
มัน
หวานอยู่บ่
เอาไว้ นี่นี่มีมีบงมีดง
ใช่บงอ่ะ
เนี่ยมันเจาะอันนี้มันเจาะจนเป็น เป็นพงแบบนี้บ่เอาอันนี้ ไว้ มันแก่แล้วกินบ่ได้บ่แซ่บ
ใช่บ่
หวาน
เอาเอา
กัดแล้ว ไปมองไง เอาแล้วนะมันน้อยนี่ค่ะแล้วแต่มันใหญ่ เอาดีไหม
อันนี้เอาใบมันมัดไว้ หมายไว้เฮ็ดแนวเนาะจักหน่อยสิเอาไปกินเบิดสิบ่มีแนวปลูก มัดไว้ดีๆเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนางตูมาลักเอา
อืม หมายไว้จักประมาณสิบสาวพักพู้นแหละเพื่อหมู่ขอแน่
อ้าวค่ะ โอเค
ต่อ
เอาดูบ่นี่
เอารถตัวนี้
ดวงกินดูตัวนี้
มักสลีปลอดสารพิษ แบบกาบมันน่ะคือห่าวๆที่จริงมันบ่ได้ห่าว หักเอาหลายเติบ
เหยียบลงนะ
ตัวใดหักเอาเลยเหยียบทิ่มรถ
บ่เดี๋ยวสิตัดไปให้งัวจะพาเหยียบ
เออตัดไปให้งัวก็ได้
เท่าไหร่นะ
ไปปลูกเชอรี่ไปไหนเห็นว่าแบบ ตอนนั้น
แก่เบิดเลยเนี่ย
เมื่อสองมือนึงเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกมันก็เลยแก่ไวบ่
ปลูก
มันแก่แล้วนี่
จะคิดเป็นอะไรรสชาติ
อ๋อว่าสิเอาเครื่องตาจนสิเต็มละ
พอละ
กระตาบักใหญ่ๆตู้เฮ็ดหยัง ตู้ เฮ็ดหยัง
กำลังเบอร์เบอร์มือเบอร์
ท่านโผล่มาจากไหน
พอแล้วพอแล้วโอ้ยหลายแล้ว
ปะกลับ
กลับ กลับกลับกลับ กลับแล้วบัดนี้ ให้บนอยู่นี่ละเออ
ข้าวกลางกำลังกำลังกลมเนาะ นี่เป็นข้าวชุดที่สอง มีข้าวกลางและก็ข้าวงั้น ข้าวกลางรู้สึกว่าสิตึงก็ข้าวดอ ฝนก็ตกบ่ยาบ่เศร้าจักเทื่อเนาะ เมื่อแล้วค่ะ นี่มันคือแมงหมา เจ้ามาเห็ดอย่างอยู่ผู้เดียวนี่ นักโคตร ต้นเฮาสีเอาเมื่อเที่ยงเนี่ยเนาะพี่น้อง ว่าสิมาเอาเครื่องตาเบิ่งเต็มเลย
ผู้ผู้เก็บนี่ เก็บหลายกว่าหมู่
เก็บหลายโพด เอ้ยเอ้ย นี่เจ้าเฮ็ดอันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
ได้กินอยู่ดอก
ไม่ไปไหนวะ อ้ามันก็ห้ามมาได้อ่ะเมื่อกี้อะไร เดี๋ยว
เอาเลย
ว่า
พอพอไปเมื่อไป ไม่ยอม
ไปแล้ว
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้นี้มีหนอน หนอนบักสลี่ใส่วะ บ่เห็นแล้ว โอ้ บาสิขาดแล้ว
เก็บหลายเด้อว่าบักสลีด้วยน้อยน้อย
ว่าสิบ่เอากาบแต่ก็เอาอยู่ดี มา
ไม่โยกิน
โอ้มักสลีอหย่างวะพันพันแคลแมง
เป็นสีนี้
สลีพันแคลแมง
งาม
นี่
ดูเจ้า
กาบมันเฮาทิมไปไว้ให้งัว เอาลงมาหนึ่งรถ จะหายไป สลีแคลแมง
เขียวให้แมง
แคลแมงคือตอนยังน้อยปะ เห็นหยังกินกระดมหลาย นี่เป็นตาแพงแท้ เนี่ยก็
จักผู้ใดปลูกมีแต่อันน้อย
จักคนคือบักใหญ่อยู่วะ
ๆคนบางใหญ่ๆมันสาลีเลยมีแต่ผักน้อยๆอ่ะอันนี้มันผสมประกอบแล้วนี่
นี่ตัวนี้ยังอ่อนอยู่
ตัวนี้สีแบบบ่อยากอันนี้ปานใดมีแต่สีขาวเลย
มันแมงน้อย แกะให้โชว์ให้เบิ่งเลย เฮากับปลูกแบบว่า ใส่แต่แบบใส่ปุ๋ยซื่อๆเนาะสองเทื่อสามเทื่อนี่แหละอหย่างก็บ่ได้สีดมันหรอกปลามันเป็นตามธรรมชาติ
มีแต่บดเต็ม
มีแต่บดกับโตบงโตนอน
เราโทรมาบ่อีนายนั่นนะ
กาบมันเท่ากับเอาไปไว้ให้งัวเนาะ หย่างหม้อขึ้นน้อยให้ล่ะ
มักสาลีเฮากระตาหนึ่งมอมอแบบน้อย
ไปใส่ผมไปผมเพิ่นบ่ยาว
ว่าเพิ่นอันแนวเนี่ยมันออกงอกอย่างสีเขียวๆ
เฮ้ยมันออกงอกคาต้นเลยว่ะคามากเลย
เห็นเขียวๆอันนี้
<laughs> ฝนตกหลายโพด
ไอ้แม่นี่ ไอ้แม่นี่เขียวๆอันนี้มัน <laughs> นี่คืองอกมักสาลี
ตัดโลก
เปลี่ยนไปเปลี่ยน
ตัวนี้คือเป็นแมงหลายแท้ โอ้สีแดงคือเขากำเลยมักสลี่เขากำบ่
ทำจริง นี่
อืมอุ้ยเต็มหม้อแล้ว ตักน้ำใส่ เอาไปค้างบัดนี้ เต็ม เต็มแบบนี้เลย มันลุกแห้งที่ตาย พันพื้นสิอีกก่อนน้อยโพด ไปห้อยมันเป็นขนมผมเค็มโพด ปิดไว้ คุกมาทับไว้พอ
บ่
เอามาเห็ดนะบางข้าวหลามฮะ
อืมทดสอบหลามแต่เข้าไม่
มันเป็นหยังบางข้าวหลามปะ
นั่นน่ะมีดมันตัดมานั่นน่ะ
นี่น้องตู่มีแผนเฮ็ดบังข้าวหลาม
ไหน
ในมือมึงแหละ
อันนี้นั่นละ
ตอนนี้กำลังปดปัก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  ไปขุดเอาขี้มินกับมัน สวนขี้มินแม่นสวนดอกสองก่อนได้ขี้มิน ขุดบนไหนวะ อืม มีหัวมันอยู่วะเนาะ บ่แม่นยามหัวมันนี่ขี้มิน ไม่ใช่ละ นี่หัวขี้มินน้อยแท้ แม่นอยู่บ่ล่ะ แม่นเลย นี่ตัวนี้ ไม่บอกแม่น <laughs> อันนี้คือฮักเพก บ่ดำบ่ มีหยังล่ะ มันคือบ่มีหัวยามนี่ โอ้ ล้างดินออกก่อน เอาขี้มินมาใส่หน้าเนาะพี่น้อง เป็นสิวเนาะเอาขี้มินมาใส่หน้ารักษาสิว เพราะว่าตัวใส่อันอื่นบ่ได้ใส่ครีมก็บ่ได้ รักษาวิธีแบบธรรมชาติไปก่อน โอ้ สุกแล้ว อุ้ยผดปกปก ลองคีบเบิ่งก่อน ปกออกมาเลยดีกว่า คีบใส่กระโตกไว้เนาะ มันได้หน่อยๆหนึ่งนะ หม้อน้อยพด นี่จิบไปแล้วผู้นึง
ยากยากกิ๊ ยาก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 นี่ ยากยาก
อ่ะ
ซีมซีม
มากินมาซีมันก่อน
อยากเขาเด้
นี่ มันหอน มาซีมันก่อนเนาะ
โอ้คือได้ฉีดแลนเดียวอ่ะ
เกะตอนนั้น เกี้ย เกี้ยววะ
เป็นอะไร
อืม
ฮอนเดอร์
หวานอยู่น่าจะเป็นน้ำผลตกแหละ
โทษโทษฟ้าโทษดิน
โอ้โห
โทษฟ้าโทษดิน
คือกะเพราดีกว่า เป็นคนแบบแปลกๆมากินมักสลีกับเขา
กินชลี กินชลีครับ
นะ เป็นจีนทุกมื้อแก เอาได้แล้ว
อืม
มัน
มันเด้อพี่น้องเลยมากินมักสลีด้วยกัน
หวานตัวเนี้ย หามือกลองครับ
ได้ ได้พูดได้ตัวจะกินนะ
ลูกกองครับ
เอ๊ะฮอน น้อย
ถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนเด้อพอกันทุนะบ๊ายบาย
โยโยโย
อื้อ มันหอน